ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องทองใสพารวยนะครับ เอามื้อนี้นะครับแอดก็เดินทางมาที่ศาลเจ้าปู่คำสิงอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อมาขอตัวโชคขอลาภกับเจ้าปู่อีกนะครับ ซึ่งในงวดที่ผ่านมาพลาดไปตัวหนึ่งเนาะครับเนาะ FC ทุกท่านครับ ที่ผ่านมานะครับ ไปเข้าในนิมิตฝันของพระอาจารย์ได้ 3ได้085นะครับ ขอโทษขออภัยนะครับ พระอาจารย์เพิ่นได้085นะครับ ในงวดที่ผ่านมาก็เข้าตัวโต๊ดนะครับ ซึ่ง พระอาจารย์เพิ่นให้ญาติโยมซื้อ กันจัดหากันนะครับ ก็ได้30ได้083หรือจังไหนนะครับ083ได้ยินว่า083นะครับ ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อหากว่าผิดว่าเพี้ยนนะครับ ซึ่งพระอาจารย์เพิ่น มาขอจากลูกปิงปองกับพลาดนะครับ แต่ว่าไปเขานิมิตฝันในคืนต่อมานะครับแอดบ่ได้เข้ามานะครับก็เลย บ่ได้แนวทางไปฝาก FC ที่ถูกที่ต้องกันนะครับ ก็ขอโทษขออภัยนะครับแอดบ่ได้มาตามโค้งสุดท้ายอีกเนาะครับเนาะ เอาในงวดนี้นะครับแอดก็เลย ได้เข้ามากราบนมัสการพระอาจารย์แล้วก็ได้ตัวเลขแนวทางมาแล้วบัดนี้นะครับ จะมาขอ โชคขอชัยจากปู่จาก เจ้าปู่คำสิงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่า เป็น เลขธูปนะครับ เลขธูปเสี่ยงทายนะครับ มาเบิ่งกันนะครับมื้อนี้ว่าเลขธูปเสี่ยงทายของ จุดอยู่ที่ศาลเจ้าปู่คำสิงจะตรงกันบ่นะครับ กับที่พระอาจารย์เพิ่นให้มาแล้วนะครับกลับมาลุ้นกันนะครับ FC ทุกท่านครับ เดี๋ยวจะขอทำพิธี จุดธูปนะครับบ่นั่นยังหลายเนาะครับเนาะแต่จุดธูปขอ กับเจ้าปู่ คำสิงกันนะครับ ขอพรจากเจ้าปู่ คำสิงนะครับเนาะ สาธุสาธุสาธุพุทธพุทธบูชาธรรมพุทธบูชา สังฆพุทธบูชาพุทธขอบูชาแด่พระพุทธเจ้าพุทธขอบูชาแด่พระธรรมเจ้าพุทธขอบูชาแด่พระสังฆเจ้าพุทธขอบูชาแด่คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ เทพไทยเทวาเทพาอารักษ์พระภูมิยมยักษ์พระภูมิเจ้าที่ พระแม่ธรณีพระแม่คงคาพระแม่โพธิ์ศพเจ้า พระอรหันตเจ้าทุกองค์พระริยสงฆ์ทั้งหลายพญานาคานาคีนาโค ปู่ศรีสุโธปู่สุวรรณหงษ์และย่าปทุมมา ย่าสริกาและพญาอนันตนาคราชเจ้าทั้งหลาย ทั้งฤาษีทุกตนองค์ผู้ข้าขอบูชาไว้เหนือหัวเหนือเกล้า สาธุสาธุสาธุ สาธุผู้ข้า ลูกเต้าลูกหลานมาขอโชคขอชัยขอเพิ่มผ้าบุญญาบารมีของปู่เจ้าปู่คำสิงห์นะครับเนาะ ก็ จะจุดธูป เสียงไทายนะครับอยู่ที่ ศาลปู่เนาะให้ปู่ เขียนเป็นตัวเลขแนวทาง ที่มีโชคมีชัยในงวดประจำวันที่17 กุมภาพันธ์65นี้ ให้ขึ้นในธูปนี้เด้อปู่เด้อ ธูปของไอ้ไข่นี่ให้เป็นตัวเลขแนวทางที่มีโชคมีลาภคือ3ตัวท้ายของรางวัลที่1งวดประจำวันที่17 กุมภาพันธ์65นี่หรือว่าเป็น2ตัวท้าย2ตัวล่างนะครับในงวดประจำวันที่17 กุมภาพันธ์65นี่เด้อปู่ ให้ลูกเต้าลูกหลานได้ไปฝาก FC ให้เป็นตัวเลขที่มีโชคมีลาภมีโชคมีชัย ให้ลูกเต้าลูกหลานไปทางไหนไก่มีแต่คนนิยมสมพรมีแต่คนเมตตาและสงสารมีคนเอ็นดูอุปถัมภ์ค้ำชูเด้อปู่เด้อก็ขอให้ ช่อง YouTube ของผู้ข้าลูกเต้าลูกหลานนี่ให้มีคนติดตามหลายๆเป็นแสนเป็นล้าน ให้มีคนยอดไลค์ยอดแชร์หลายๆเด้อผู้ข้า ให้มียอดไลค์ยอดแชร์หลายๆมีคนกดไลค์กดแชร์ให้หลายๆ ให้ยอดไลค์ขึ้นได้ไว้เด้อให้ผ่านกฎผ่านเกณฑ์ได้ไว้เด้อปู่เอ้ยลูกเต้าลูกหลานจะได้เป็นสะพานบุญ ให้แก่วัดว่าอารามต่างๆก็ได้เฮ็ดได้สร้างแปลงในบวรพระพุทธศาสนาเกิดขึ้นมากก็ให้ลูกเต้าลูกหลานได้สร้างบุญสร้างกุศล ปู่ก็จะได้พระกุศลไปนำกันเด้อปู่สาธุธูปอันนี้ให้เป็นธูปที่เป็นตัวเลขแนวทางที่มีโชคมีชัยเด้อปู่เด้อ ลูกหลานจะจุดขอโชคขอชัยน้ำปูน้ำยาในวันที่ผ่านมาลูกเต้าลูกหลานก็ขอโทษขออภัยปู่หลายๆ บ่ถูกบ่ได้ ลูกเต้าลูกหลานก็บ่ได้ว่าเนาะปู่เนาะเอาวันนี้ให้ปู่ให้เป็นตัวเลขที่มีแนวทางเด้อปู่เด้อ ให้เป็นตัวเลขที่มีโชคมีชัยตัวเลขแนวทางที่มีโชคใหญ่ๆ3ตัว ท้ายของรางวัลที่1งวดประจำวันที่17 กุมภาพันธ์65นี้เด้อปู่เด้อ เดี๋ยว จะเริ่มจุดแล้วนะครับ FC ทุกท่านครับ จุดธูปแล้ว เอาให้ปูแปลงตัวเลขนี่ให้เป็นตัวเลขที่มีโชคมีชัยเด้อปู่เด้อสาธุ เจ้าลูกหลานมาขอเพิ่งผ้าบุญญาบารมีน้ำปูน้ำยาปู เห็นแจ้งเห็นจริง ผมมีหูแก้วตาทิพย์เนาะปูเนาะให้แปลงเป็นตัวเลข งามๆที่มีโชคมีลาภ มีรางวัลเด้อปู่เด้อสาธุ ก็มารอลุ้นกันนะครับ FC ทุกท่านครับจุดแล้วนะครับสำหรับ ธูปเสี่ยงทายนะครับ ที่ศาลปู่คำสิงกัน นะครับมื้อนี้ นะครับ ก็มาลุ้นกันว่า จะเข้าไหม จะเป็นตัวเลขแนวทางที่มีโชคไม่ใช่บ่ปู่เพิ่นจะให้ชัดๆบ่ นะครับ ในงวดนี้ผ่านมา ก็น่าเสียดายเนาะครับเนาะมือแอดมานะครับ บ่เข้านะครับ ซึ่ง พลาดไปแต้มเดียวนะครับ พลาดไปตัวเดียวโมเมนต์แต้มเดียวนะครับพลาดตัวหนึ่ง ซึ่งแอดได้ไปก็คือ538แล้วก็537นะครับเนาะไม่เข้าในงวดที่ผ่านมา เอามาลุ้นกันนะครับว่า ในงวดนี้ จะเข้าบอนะครับ เอาปูให้เป็นตัวเลขที่มีโชคเด้อปู เจ้าปู่คำสิงนะครับเป็นปูเป็นจริงทั้งโชคทั้งลาภ นะครับให้ลูกเต้าลูกหลานได้มาซอยเฮ็ดซอยสั่งหอระฆัง อยู่ที่วัดป่าโพงสวรรค์นี่เด้อปูเด้อซอยพระอาจารย์ นะครับเอา จะเป็นตัวเดียวกันบ่กับที่พระอาจารย์เพิ่นให้มา หรือว่าจะเป็นคนละตัวกลับมาลุ้นกันนะครับ FC ทุกท่านครับ มาลุ้นกันมาลุ้นกันเอาปูเอ้ยเฮ็ดให้งามๆเด้อให้ชัดๆ ตัวใด ลุ้นไปด้วยกันนะครับ เอ็ดก็มาขอเพิ่งผ้าบุญญาบารมีปูนี่ละพอได้เห็นได้สร้าง ก็เป็นสะพานบุญให้พระอาจารย์ ในงวดที่ผ่านมานะครับ พ่อมาขอช่วงกลางวันนะครับ กลางคืนมาพระอาจารย์เพิ่นฝันใหม่ นะครับเพิ่นตีได้083นะครับ แต่ว่าฉลากกินแบ่งออก308นะครับ แต่ว่า ก็คือว่าแล้วเนาะครับเนาะนำ แถวบ้านเฮาก็ได้กันอยู่ดอกครับ งวดนี้นะครับไก่เข้า3ตัวตรงๆเด้อปู่เอ้ย ลูกหลานขอเอาเก้าออกมาแล้วนะครับ FC ทุกท่านครับ9ออกมาแล้ว มาแล้วครับ9จะเป็น9หรือเป็น0มาลุ้นกันนะครับ0จริงๆครับ FC ทุกท่านครับ90มาแล้วรอลุ้นตัวต่อไปครับ โอ้7ครับตัวต่อไปคือ7 เห็นกันมาเนาะครับ FC ทุกท่านครับ907นะครับ907ชัดเจนกันหมดนะครับ FC ทุกท่านครับ907นะครับสำหรับเลขธูปจุดอยู่ที่ ศาลเจ้าปู่ คำสิงห์นะครับ907เลยนะครับเด้อ FC ทุกท่านครับ ครับก็ขอกราบขอบพระคุณ ปู่คำสิงห์หลายๆนะครับที่ ให้เป็นเลขธูปนี่เป็นตัวเลขแนวทางนะครับ สวยงามมากๆนะครับ907นะครับ นี่ครับเด้อ FC ทุกท่านครับ907นะครับ นะครับ907เลขธูป จุดอยู่ที่ศาลเจ้าปู่คำสิงห์นะครับ ก็ขอขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมมาเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้แก่ทั้งช่อง ทองใสพารวยนะครับเอาสำหรับคลิปนี้ ก็คงจะขออยู่ที่การให้ทำให้เพียงแค่นี้นะครับก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมกดไลค์กดแชร์ มาชมจนจบคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอ อำลาพระจากไว้เพียงแค่นี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม